ที่ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนายประชาชัยรัตน์ประธานคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าสมัยที่ เจ็ดสิบสอง พร้อมด้วยคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีทุกสมัยและนักแสดงทั้งสี่คณะร่วมพิธีไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในวันประสูติองค์เจ้าย่างหรืออาม่าแซประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีได้จัดงานวันอาม่าแซขึ้นเป็นประจำทุกปีตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีว่าวันที่สองเดือนสี่ของปฏิทินจีนจะเป็นวันประสูติขององค์เจ้าย่าหรืออาม่าแซโดยชาวไทยเชื้อสายจีนและผู้ที่มีจิตศรัทธาจะมาร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคล การงานเจริญก้าวหน้าธุรกิจรุ่งเรืองแต่เนื่องจากปีนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานียังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าสมัยที่ เจ็ดสิบสอง จึงได้งดจัดงานเฉลิมฉลองในช่วงเย็นเพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและการแพร่ระบาดของสาธารณสุขและทางจังหวัดอย่างเคร่งครัดค่ะ